ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะ วันนี้ พามาเปิดบ้านนะ ว่าในบ้านนั้นมีเรือแบบไหนกันบ้างนะครับ แล้วเรือ ที่ควรจะมีอยู่ในบ้านนั้นเป็นแบบไหนนั้น เราไปดูกันเลยครับ ก็ขอเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตจัดก่อนนะว่า ระหว่างเรือสร้างนะกับเรือซ่อมเขาเป็นแบบไหนนะครับอันนี้จะเป็นเรือที่ผมสร้างขึ้นมานะเดี๋ยว ขอทีละโซนก่อน หนัก แป๊บนึงนะครับใช้เวลา2 นาที ลำเล็กขออยู่ข้างหน้านะ ทีนี้มาพูดถึงนะครับ เรือซ่อมกันก่อนดีกว่านะในเรือซ่อมของผมนะครับในชุดนี้นะจะมีทั้งหมด3ลำนะครับเป็นฝีมือของแฟนผมเองนะครับที่รับมาซ่อมนะครับงาน ก็ชื่อเพจ อะไรนะ
ร้านซ่อมเรือเศรษฐี
ร้านซ่อมเรือเศรษฐีนะครับโอเคไปกดดูทาง YouTube แล้วก็ Facebook กันได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด3ลำนะครับ1 2 3นะ เป็นงานของตัวนี้จะเป็นงานของทางภาคเหนือนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับนะว่างานแต่ละเจ้านั้นเขาก็ ทำแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของลำนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเรือ Sovereign of the Sea นะครับตัวนี้จะเป็นเรือของในโซนของอเมริกานะครับตัวนี้จะเป็นเรือเวียดนามนะครับเป็นเรือนำเข้านะครับ นะส่วนตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเรือของไทยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าตัวนี้จะ เป็นผ้าไหมนะครับเป็นผ้าไหมอิตาลีนะครับก็ เขาเรียกว่าเป็นไหมสังเคราะห์นะครับตัวนี้ทางลูกค้านะ request มานะครับว่าอยากได้นะในส่วนของเป็นงานผ้าไหมนะครับแฟนก็จัดให้นะครับ ในลำต่อมานะครับในลำต่อมานะลำต่อมานี่ก็จะเป็นอยู่ในโซนของ เรือเวียดนามนะครับที่จะเป็นเรือใบไม้นะครับ เชือกของเขานะครับ จะขาดจะเปื่อยจะลุ่ยเขาไม่ได้ใช้เชือกนะครับ เขาใช้เป็นน่าจะเป็นด้ายนะครับ เวลาผ่านไปสัก5 ปี 10 ปีเนี่ยนะเราขยี้กระบี้กระบี้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเชือกก็จะ ย่อยสลายไปเองเลยนะครับในตัวนี้แต่ ในทางร้านของผมนะครับผมจะใช้เป็นเชือกไนล่อนนะครับเป็นไนล่อนอย่างดีนะถ้าอยู่ในร่มนี่ก็มีอายุประมาณ 20-30 ปีนะครับเป็นเชือกไนล่อนที่เขาเอาไว้ถักอวนนะ ไว้สำหรับ ลงแหลงอวนนะครับในน้ำนะ ก็จบไปนะครับสำหรับงานซ่อมนะครับ ทีนี้มาพูดถึง งานสร้างกันบ้างนะครับ ขอขยับมาต่อนะครับคืองานสร้างเนี่ยนะของ ผมนะครับก็จะมีทั้งหมด2แบบนะครับ1คือเรือที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ2ที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมทั่วไปนะครับ เอาไว้สำหรับมอบเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะหรือเป็นงานพิธีงานมงคลต่างๆนะครับอย่างขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะเป็น งานสมรสนะครับทั่วไปนะครับเลิกได้เลิกนะครับที่ว่ากระเช้าเป็นเหล้าเป็นบุหรี่นะครับเป็นการทำลายสุขภาพนะครับ นะเราหาของขวัญที่ว่าดีต่อใจนะครับอย่าง เช่นลำนี้นะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นเรือขนาดสำหรับเหมาะนะ ที่จะไว้สำหรับ มอบให้ในงานพิธีต่างๆนะครับในงาน มงคลต่างๆนะครับนะ เสร็จต่อมานะครับอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับนักสะสมเนี่ยนะก็จะมีหลายแบบเลยนะครับแต่ที่ผมทำอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นเรือ Golden High นะขนาด 42 เซนนะครับตัวนี้ นะ ก็ เรือ Golden High นี่ก็จะเป็นเรือของอังกฤษนะครับไปกดดูได้เลยใน Google มีบอกตัวนี้ Golden High เป็นแบบไหนนะครับ นะ ก็ ขอดูกันใกล้ๆไหม นะซูมมานะครับ นะ โอเคนะเป็น Golden High เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาถ่ายเจาะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะ และต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรือจักรพรรดิมหาสมบัตินะขนาด 68 เซนนะครับ ของคุณณพลนะเดี๋ยวจะไปส่งพรุ่งนี้แล้วนะครับเนี่ย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ก็จะเป็นเรือที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับโดยจะใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้าของเรือหรือผู้ที่ครอบครองเรือนะครับมาเป็นตัวกำหนดสร้างนะด้วยวันเวลาในการสร้างหรือขั้นตอนในการสร้างนะจะมีทั้งหมด 16 ขั้นตอนนะในทุกขั้นตอนนะต้องลงวันธงชัยทั้งหมดนะครับ นะและตัวเรือก็จะสร้างมาจากไม้สักทองนะครับทั้งลำเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวจะถ่ายเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ารายละเอียดและดีเทลข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ และในลำต่อมานะนี่ ก็จะเป็นเรือ ฮ่องกงนะครับตัวนี้จะเป็นเรือสำเภาจีนฮ่องกงนะขนาดตอนนี้ขนาด39เซนติเมตรนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ รอ วันและเวลาในการ ดึงก้านใบนะครับก้านใบก็จะเป็นเนี่ยนี่นะครับตัวแบบนี้นะครับนี่ตัวคาดอยู่แบบนี้นะครับ นะครับนี่ นะ แล้วก็ จะมีตัวนี้เหมือนกันนะตอนนี้ก็จะเหลือทำรายละเอียดเก็บงานเลกเกอร์นะครับยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวรอแดดดีๆวันเวลาดีๆก็จะเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดสมอติดหางเสือติดไปแล้วนะครับแล้วติดสมอแล้วก็รายละเอียด detail อีกนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเสร็จไปนะครับ ในส่วนของโซน ทางด้านนี้ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดนะครับส่วนลำนี้จะเป็นงานโชว์นะครับ โชว์ให้เห็นว่า ในโครงสร้างนะของเรือนะครับ เขามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับนะนี่ ส่วนทางด้านนี้ก็ นะครับก็จะปิดเอาไว้นะครับนี่นะ ทีนี้ มาพูดถึง วิธีแยกแยะ ระหว่าง เรือสำเภา กับเรือสำเภาจีนนะครับที่เขานำไป เสริมฮวงจุ้ยกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรือที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยคือฮวงจุ้ยเนี่ย เขาจะมาจากนะ เขาจะมาจาก จีนนะครับในฮวงจุ้ยเนี่ยต้องมาจากจีนนะครับแล้วจะต้องเป็นเรือสำเภาจีนเท่านั้น เรือสำเภาจีนนะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับโดยเนี่ยนะครับ ใบของเขานะครับเขาจะมีก้านใบคาดอยู่ในทุกลำนะครับเนี่ยหนึ่งสำเภาจีนนะครับตัวนี้เรียกสำเภาจีนฮ่องกงนะครับตัวนี้สำเภาจีน เป็นเรือจักรพรรดิมหาสมบัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นเรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่นะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า1 2 3นะครับเนี่ยเขาจะมีก้านใบนะครับคาดอยู่นะครับนี่ตรงนี้นะแม้แต่ลำนี้นะครับเนี่ยที่เขาเก็บใบนะครับเนี่ยเขาก็จะมีก้านใบคาดอยู่นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น2ใบนะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมจ๊ะ นะ อย่างเนี้ย ขนาด108เซนติเมตรจักรพรรดิมหาสมบัติตัวนี้ก็มีก้านใบคาดอยู่นะครับ ส่วน ในส่วนของตรงนี้นะจะไม่ใช่นะครับนี่ แบบนี้จะไม่ใช่นะครับนี่แบบนี้นะนี่จะเป็นเรืออังกฤษนะโกลเด้นไฮครับ ไม่มีก้านใบนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างนึงก็คือเขาจะมีคันทวยนะคันทวยยื่นออกมาข้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่ใช่เลยนะครับ อย่างแรกคือจะไม่มีคันทวยนะครับคันทวยตัวที่ยื่นออกมานะเดี๋ยวผมจะให้ดูคันทวยในแต่ละลำนะครับ นี่ คันถวยคือตัวนี้นะตัวที่ยื่นออกมาจากหัวเรือนะครับนี่หนึ่งตัวนะ เห็นไหมครับลำนี้นะนี่ นะครับ เนี่ย คันถวยนะครับอย่างนี้ไม่ใช่เรือจีนนะครับ อย่างนี้ จะไม่ใช่เรือจีนเพราะมี คันถวยนะครับ ลำนี้ต้องสองมือประคองหนักมากนะครับเนี่ย นี่ครับคันถวยอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรือจีนนะครับ หนักจริงนะครับเห็นไหมครับว่าในพวกที่เป็นใบโค้งนะ ใบโค้งมีคันทวยไม่มีก้านใบอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่เรือสำเภาจีนนะครับเราต้องแยกแยะกันให้ออกนะครับว่า เรือที่ เสริมฮวงจุ้ยนะครับกับเรือที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมเอาไว้โชว์อย่างเดียวนั้นเป็นแบบไหนกันนะครับ ก็ มีอะไรที่จะสงสัยหรือจะมีอะไรที่เพิ่มเติมกันตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาดูได้เลยนะครับ หรือใครที่จะสนใจที่จะมาเรียนเรือสำเภานะครับ หรือใครที่อยากจะมีเรือสำเภานะ เอาไว้ไปเสริมฮวงจุ้ยหนุนดวงไว้ที่บ้านนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่ 0633686833 นะครับหรือจะเป็น LINE ID ที่ rattder นะครับ RATTDR นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ